พุทธภาวะ โดย ไชย ณ พล จัดทำโดย มูลนิธิอุทยานธรรม กิเลสโลกในโลกกิเลส เหล่าธรรมชน ลองส่องหาดูเถิดว่า มีสิ่งใดในโลกที่ไม่อยู่ใต้อิทธิพลของกิเลสบ้าง พระผู้มีพระภาคตรัสว่า กิเลสมารนี่เอง คือผู้ครองโลกมาทุกยุคทุกสมัย ในโลกยุคที่ธุรกิจเบ่งบาน จนกลายเป็นระบบสังคมของมนุษย์นั้น นักธุรกิจทุกคนต่างคิดหากลยุทธ์ที่จะเอาเงินจากกระเป๋าคนอื่นมาเป็นของตน นักการเมืองก็พยายามที่รีดภาษีจากนักธุรกิจ เพื่อนำมาสร้างชาติตามฝัน ประชาชนต่างก็เรียกร้องงบประมาณต่างๆจากรัฐบาล นักบวชก็พยายามสร้างศรัทธาเพื่อล่าเงินบริจาคจากประชาชน เมื่อต่างฝ่ายต่างคิดและประพฤติอย่างนี้กันทั้งโลก ในที่สุดจึงไม่มีใครรวยจริงตลอดไป เพราะเมื่อต่างฝ่ายต่างดูดเงินจากกันและกัน เงินจึงหมุนเวียนเป็นวงจรผันไปเรื่อย ตัวเงินจึงเฟ้อ ค่าเงินจึงลดลง แม้ได้เงินมากขึ้น แต่หาได้มีค่ามากขึ้นไม่ ตลอดกระบวนการจ้องดูดเงินจากกันและกันนั้น กิเลสนานาสะพรั่งเต็มโลก ในโลกยุคที่การเมืองมีอำนาจ ต่างก็อยากมีอำนาจทางการเมือง ผู้คนตะเกียกตะกายที่จะมีตำแหน่งเพื่อมีอำนาจจัดการควบคุม ประชาชนก็พยายามรวมตัวเพื่อสร้างอำนาจเรียกร้องตามต้องการ นักธุรกิจก็แอบสนับสนุนนักการเมืองเพื่อมีอำนาจคุมนโยบาย สื่อมวลชนก็พยายามขุดคุ้ยทุกอย่าง เพื่อสร้างอำนาจการตรวจสอบควบคุม เมื่อต่างฝ่ายต่างมีอำนาจควบคุมกัน และทำลายกันได้ แล้วใครเป็นใหญ่จริงเล่า แท้จริงแล้ว หาได้มีผู้ใดในระบบเป็นใหญ่จริงไม่ บ้านเมืองจึงแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไม่รู้จบ ไปตามเกมชักเกย่ออำนาจ แต่ตลอดเวลาที่ต่างเรียกร้อง ต่างไม่ไว้ใจกัน ขุดคุ้ย กล่าวโทษ ทำลายกันนั้น กิเลสนานาจึงเติบโตเบ่งบานสะพรั่งเต็มบ้านเมือง เหล่าธรรมชน แม้โลกนี้จะพัฒนาไปมากเพียงใด เทคโนโลยีจะเก่งกาจเพียงใด กิเลสของมนุษย์ก็หาได้ลดน้อยลงไม่ เทคโนโลยีที่เป็นกลางทั้งหมด จึงถูกนำมาใช้ปรนเปรอกิเลสมนุษย์ เหล่าธรรมชน กิเลสเท่านั้นที่เป็นใหญ่จริงในโลกนี้ พระศาสดาจึงทรงบอกว่า โลกนี้อันพญามารคือกิเลสครองอยู่ มนุษย์ทั้งหลายเป็นเพียงทาสรับใช้กิเลสเท่านั้น เพราะโลกนี้คือโลกกิเลส แห่งกิเลสโลก ผู้ใดมีปัญญากล้า สามารถประกาศเอกราชจากกิเลสได้ จึงพ้นบ่วงพญามารได้ และเป็นใหญ่เหนือโลกจริง